สิบสี่ รายชื่อทัพหนุ่มไทยลุยซีวีลีกหลังทัพชุดใหญ่ต้องไปชาเลนเจอร์คัพ สิบสี่ รายชื่อทัพหนุ่มไทยลุยซีวีลีกหลังทัพชุดใหญ่ต้องไปชาเลนเจอร์คัพ สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับวอลเลย์บอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยการชนะสองแพ้หนึ่ง ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชายซีวีลีก สองพันยี่สิบสาม ซีวีลีก สองพันยี่สิบสาม และศึกนี้ยังไม่จบ เนื่องจากยังมีเกมต่อไปอีกแต่ทีมชายชุดใหญ่ต้องไปแข่งขันในรายการ ชาเลนเจอร์คัพ ซึ่งจะคัดทีมลุยศึกเนชั่นลีกปีหน้า ดังนั้นสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อนักวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยที่จะลงสู้ศึก ซี วี ลีกสนามสองที่ประเทศฟิลิปปินส์ในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคมนี้ ทำให้ทัพชายไทยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้วยการส่งอีกชุดลงในศึก ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสาม ซึ่งรายชื่อ สิบสี่ นักกีฬาพร้อมสตาฟโค้ชได้แก่ ตัวรับอิสระจ่าอากาศตรียุทธการบุญรัตน์ ธนัทศิวนาถภูทน หัวเสา วันชัยทัพวิเศษ จ่าอากาศตรีชัยวัฒน์ถุงคำ จักกฤษถนอมน้อย สุรเดชคำหอม สิบเอกจักกฤษจันดาหัวดง สุภกรเจนไทยสงฆ์ เซตเตอร์ สิบเอกอดิพงษ์ผลพินโย สิบตำรวจตรีคงกพันทองขาว ณัฐพลนันทะ บอลสั้น สิบเอกนันทวุฒิแตงกระโทก จ่าอากาศเอกอนุชิตภักดีแก้ว จักกฤษจันไตร เจ้าหน้าที่ทีม ร้อยตรียุทธนายมนา ผู้จัดการทีม เรืออากาศโทสมบูรณ์นาคผึ่ง หัวหน้าผู้ฝึกสอน จ่าอากาศเอกสรานจิตเจริญสุข ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน อนุเชษฐ์ดำด้วงโรม ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน จ่าอากาศเอกสรันจารวัฒน์ เจ้าหน้าที่สถิติ ศิวกรเอกพันธ์ นักกายภาพ ทั้งนี้หนุ่มไทยได้ออกเดินทางในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยเที่ยวบิน ที จี หกสองสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ไปถึงมะนิลาฟิลิปปินส์ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เวลาท้องถิ่น สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวีลีกในสัปดาห์ที่สองจะแข่งขันที่เมืองซานตาโรซากรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โปรแกรมการแข่งขัน โปรแกรมวอลเลย์บอลวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบห้านาฬิกาเวียดนามพบอินโดนีเซีย สิบแปดนาฬิกาฟิลิปปินส์พบไทย โปรแกรมวอลเลย์บอลวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบห้านาฬิกาไทยพบเวียดนาม สิบแปดนาฬิกาฟิลิปปินส์พบอินโดนีเซีย โปรแกรมวอลเลย์บอลวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบห้านาฬิกาไทยพบอินโดนีเซีย สิบแปดนาฬิกาฟิลิปปินส์พบเวียดนาม